Toyota Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดมาถึงประเทศไทยแล้วพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทำให้ Fortuner กลายเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ดีไซน์ภายนอกของ Fortuner Hybrid ปี สองพันยี่สิบห้า มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่รับกับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ เสริมลุคให้ดูหรูหราแต่ยังคงความบึกบึนในสไตล์รถ SUV อย่างลงตัวกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระของตัวรถ เพิ่มความดุดันและสปอร์ตล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Fortuner ใหม่ มาพร้อมกับวัสดุตกแต่งคุณภาพสูง เบาะหนังแท้หรูหราเบาะนั่งแถวที่ สอง และ สาม ปรับเอนได้ พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงระดับพรีเมียม ภายในยังมีระบบไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ช่วยให้การเดินทางในยามค่ำคืนสะดวกและผ่อนคลายมากขึ้น หัวใจหลักของ Fortuner สองพันยี่สิบห้า คือระบบไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด หรือ สองจุดแปด ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมมากกว่า สองร้อย แรงม้าและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ที่ทำงานได้ลื่นไหลและให้การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี ดับเบิลยู ดี ที่เหมาะกับทุกสภาพถนน Fortuner Hybrid ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุดจาก Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้มั่นใจในทุกการเดินทางทั้งระยะใกล้และไกล นอกจากนี้ Fortuner ใหม่ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายรูปแบบ เช่น Eco Mode สำหรับประหยัดน้ำมัน Power Mode สำหรับการเร่งแซงที่ทันใจและ อี วี Mode ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะสั้น เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความเงียบและไม่ปล่อยมลพิษ ความโดดเด่นอีกอย่างคือระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนและให้ความนุ่มนวลยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรด ตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำและเบามือช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ในด้านการใช้งาน Fortuner Hybrid ยังคงพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง สามารถปรับพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ตามต้องการ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคน หรือการเดินทางไกลที่ต้องใช้พื้นที่สัมภาระมาก Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง สิบ ปี และการรับประกันคุณภาพตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งาน ด้วยราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้รับ และชื่อเสียงในเรื่องของความทนทาน Fortuner ยังคงเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง และรุ่นไฮบริดใหม่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออนาคต ทั้งประหยัดน้ำมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยังให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นกว่าที่เคย หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่า Fortuner Hybrid สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามรถรุ่นนี้จะทำให้ทุกการเดินทางของคุณราบรื่น ปลอดภัยและสะดวกสบายอย่างแท้จริงไม่ว่าจะในชีวิตประจำวันหรือในทุกๆการผจญภัยบนถนนเส้นใหม่